สวัสดีค่ะ อนุปัมบิงตัวจริง ตะโกนกลางรายการดัง BLACKPINK in your Area หลายคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดี อนุปัม ไตรภาธิ นักแสดงชาวอินเดียที่สวมบทบาทเป็นอาลี ผู้แข่งขันหมายเลข 199 ในซีรีส์ Squid Game ที่ล่าสุดในวันที่ 22 ตุลาคม ได้ไปออกรายการวาไรตี้ดัง I Like Alone ทางช่อง MBC พร้อมพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวรสนิยม ที่ทำให้ใครหลายๆคนถึงกับทึ่ง ว่าเขานั้นใช้ชีวิตประจำวันอย่างกับคนเกาหลี จากคลิปอนุปัมได้เล่าว่า เขาเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรี โดยเฉพาะทุกๆเช้า จะเปิดเพลงหลากหลายสไตล์ เข้าไปกับการทำกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแปรงฟัน สวดมนต์ก่อนที่จะปลุกให้ตัวเองกระฉับกระเฉงขึ้น ด้วยเพลง How You Like That ของ BLACKPINK พร้อมกับเต้นอย่างมีความสุขสดชื่นในทุกเช้า จากนั้นพิธีกรก็ได้ถามเขาว่าชอบ BLACKPINK หรอ อนุปัม ไตรภาธิไม่รอช้า ตอบอย่างรวดเร็วว่า แน่นอนสิครับ พร้อมตะโกนคำว่า BLACKPINK in your area กลางรายการเลยทีเดียว ปังมาก
BLACKPINK, BLACKPINK in your area.
และนี่ค่ะก็เป็นคลิปโมเมนต์บรรยากาศในรายการ I Like Alone ของอนุปัม ไตรภาธิ บิงตัวจริงนักแสดงชาวอินเดียที่เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่เดินทางตามฝันของตัวเอง กับการเป็นนักแสดงในเกาหลี ห่างไกลจากครอบครัว เจออุปสรรคมากมายและผ่านมันมาได้จนสำเร็จ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม ส่วนเพื่อนๆได้ดูแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ